เอาละครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะฮะผมในรายการ KIIN เกมมิ่งนะครับผมนะซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับผมก็หลายๆคนน่าจะเห็นจากปกคลิปไปแล้วนะครับว่าเข้ามาดูเพื่ออะไรนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมนะก่อนจะไปดูคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับหลายๆคนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามคนเดิมหรือว่าผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับก็สวัสดีเหมือนกันนะครับผมนะวันนี้ก็มาในแนวของสาระอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหรือว่าการ setup นะครับผมของโปรแกรม Action นะฮะซึ่งโปรแกรม Action นะครับมันจะต่างกับ โอ บี เอส ตรงที่ Action เนี่ยจะปรับตั้งค่าได้ละเอียดกว่านะครับผมนะแต่ว่า Action นี่นะครับเป็นโปรแกรมที่ไม่ฟรีนะครับเป็นโปรแกรมที่ต้องเสียเงินซื้อใน Steam นะฮะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่มีโปรแกรม Action อยู่แล้วนะครับผมก็จะพาทำเลยนะครับผมนะโอเคครับก็สำหรับการ setup ในวันนี้นะครับผมนะจะเป็นการ setup ในเวอร์ชันของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งเวอร์ชันของโปรแกรม Action ที่ตอนนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันของ สี่จุดสองหกจุดศูนย์ นะครับเป็น full version ด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็เรามาดูกันเลยนะครับว่า setting ยังไงบ้างนะฮะอันดับแรกนะครับเรามาตรงที่ Video Recording ตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันแรกที่อยู่บนมุมขวาบนเลยนะครับจากนั้นนะครับมาตรงโหมดฮะแล้วเราก็มาตรงคำว่า Screen ฮะตรง Screen เนี่ยเราจะสามารถบันทึกเป็นหน้าจอเลยนะครับผมนะอันดับแรกนะครับ file format ตรงนี้ให้เราเลือกมาเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเข้าในโปรแกรมตัดต่ออย่างเช่น Premiere Pro นะครับหรือว่าเป็น Final Cut นะครับหรือว่า DaVinci ฮะเราก็สามารถดึงเข้าไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องแปลงไฟล์นะครับแต่ถ้าเป็น เอ วี ไอ เนี่ยมันก็มีประโยชน์ของมันคือไฟล์มันจะชัดกว่าคุณภาพดีกว่านะครับแต่ว่าคงเอาเข้าโปรแกรมพวกนั้นยากหน่อยนะครับแล้วมาตรงฮาร์ดแวร์นะครับผมนะฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้ในการบันทึกหน้าจอส่วนผมแนะนำนะครับถ้าใครมีการ์ดจอแยกให้เราใช้เป็น อ่า NVIDIA NVENC นะครับตัวนี้จะดีกว่านะครับผมถัดมาตรง video size ครับผมนะให้เราเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับสมัยนี้นะครับ base ต่ำๆจะต้องเป็น Full เอช ดี แล้วนะครับผมถามว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็มีนะฮะแต่ว่าก็คงจะไม่นิยมเท่ากับ Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็น Original เลยนะฮะแต่มันจะมีให้เราเลือกสองแบบนะครับก็คือแบบ สิบหกต่อเก้า ครับแบบนี้จะเป็นสเกลเก่านะครับสเกลสัดส่วนที่อาจจะมีขอบดำอยู่ข้างๆนะครับแต่ว่าปัญหาจะไม่เกิดกับโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นเก่าอย่างเช่น iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus หรือว่าเป็นตระกูลของ Android ที่เป็นรุ่นเก่าแล้วนะฮะอย่างรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเป็น สิบเก้าจุดเก้า อย่างนี้ครับผมนะหรือว่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ตรงนี้จะเป็นขอบบนขอบล่างนะครับเหมือนเกี่ยวกับแนวกับดูหนังครับเวลาไปดูหนังก็จะมีขอบบนขอบล่างประมาณนี้ฮะให้เราเลือกเป็น Original ดีกว่าครับและวิดีโอ frame rate นะครับให้เราเลือกเป็น หกสิบ เฟรมนะครับแต่สำหรับใครที่นะครับมีประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์มากๆให้เราใช้เป็น หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฟรม หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมเลยก็ได้นะครับผม ส่วน Active Screen นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีหลาย ๆ จอเนี่ย เราจะเลือกเลยนะครับว่าเราจะเอาเป็นจอไหนฮะ แต่ของผมมีแค่จอเดียวเป็น Full เอช ดี จอเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ Primary Sound Device นะครับ เป็นเสียงหลักเลยนะครับว่าเราจะใช้เป็นเสียงของอะไรนะครับที่จะเป็นเสียงของระบบนะครับ อย่างเช่นเนี่ยของผมเนี่ยใช้เป็นเสียงของอ่า Speaker Realtek Audio นะฮะ ก็คือตัวเนี้ยจะใช้เฉพาะเสียงของที่ออกมาเป็น Speaker Realtek Audio หรือเป็นเสียงภายในครับอย่างเช่นเสียงเพลงเสียงเกมฮะ เสียงพูดในเกมนะครับ แต่ความพิเศษของโปรแกรม Action คือเราสามารถเลือกแอปได้นะครับ ว่าจะให้อ่าแอปไหนมีเสียงแอปไหนไม่มีเสียงฮะ ก็มาตรง select application นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอ่าโปรแกรมไหนเอาแอปไหนบ้างนะครับ อย่างผมจะเอา Spotify เงี้ยเราก็สามารถเลือกเป็น Spotify ได้นะฮะ หรือจะเอาเป็นโปรแกรมอื่นนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับผม โดยของการเพิ่มแอปพวกนี้เดี๋ยวผมจะขอมาเจาะลึกภายหลังละกันนะครับทำคลิปแยกเลยนะฮะ ต่อไปนะครับก็เป็นอ่า secondary sound device นะครับ หรือว่า microphone นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนของเรานั่นแหละง่ายๆครับ แล้วก็เลือกไมโครโฟนของเราไปนะครับ ส่วนของ volume นะฮะ อันแรกนะครับ เราก็เลือกไปเลยฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมสำหรับผมนะ ลองมาหลายเปอร์เซ็นต์ละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีครับ ส่วน volume ของอ่า secondary sound device นะครับ ให้เราเลือกเป็นประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ แปดสิบสาม แปดสิบห้า นะครับ แล้วแต่เราจะ balance กันนะฮะ ส่วนข้างล่างนี้ก็เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาก็ได้นะครับ จริงๆก็มีเว็บแคมนะครับสำหรับใครที่มีเว็บแคมแยกนะครับ เราก็สามารถติ๊กเว็บแคมได้นะครับ ของผมเป็นโน้ตบุ๊กก็มีแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าอัดคลิปหลักๆแล้วก็เป็นแค่สกรีนนะครับ ซึ่งในส่วนของการ setting เนี่ยจริงๆเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมมีอะไรแนะนำด้วยนะครับ มาตรงขวาตรงนี้นะครับ settings ตรงนี้นะฮะ language เนี่ยน่าจะมีภาษาไทยนะครับเวอร์ชันไหนก็ตามฮะน่าจะไม่มีครับให้เราเลือกเป็นอังกฤษนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มให้เราเลือกบันทึกหน้าจอด้วยนะครับผม แต่ว่าขอมาดูตรงวิดีโอก่อนนะครับ video quality เราเลือกเป็น High นะครับ ถ้าเป็น Ultra เนี่ย ถ้าสเปคไม่สูงพอก็อาจจะเกิดการ lag นะครับ ระหว่างเล่นได้นะครับ ผมแนะนำเป็น High นะครับ Force bitrate นะครับ เราไม่ต้องเลือกฮะ จากนั้นนะครับ input range นะครับ ให้เราเลือกศูนย์ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับผม เป็น full เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กตามผมเลยก็ได้นะครับ Audio ก็ bitrate แล้วก็เลือกเป็น สามร้อยยี่สิบ ก็ได้นะฮะ Hotkey ฮะ ตัวนี้สำคัญฮะ Hotkey ตัวนี้จะมีอ่า record วิดีโอตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งได้นะครับว่าจะเอาปุ่มไหนเป็นปุ่มอัดนะครับ ผมแนะนำเป็นปุ่ม เอฟ ไนน์ นะครับ แล้วก็ถ้า record เสร็จแล้วก็ เอฟ ไนน์ อีกรอบหนึ่งครับผม หรือว่าใครจะตั้งเป็นปุ่มไหนก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวเนาะว่าเราจะเอาเป็นปุ่มอะไรนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้สกรีนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆโหมดนะครับผม สามารถไลฟ์สดได้ด้วยนะครับผมนะ ก็ทำเป็นโหมดเกมก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมขอแนะนำเป็นโหมดสกรีนก่อนนะครับ ก็จะทำเป็นหลาย part เลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ใครที่ติดปัญหานะครับก็สามารถทักมาที่เพจได้นะครับ Facebook Fanpage ผมจะทิ้งไว้ให้ที่ลิงก์ description เลยนะครับ หรือนะครับใครที่ปัญหานะครับสามารถเข้าลิงก์ Discord นะครับไอ้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ noti ผมนะครับแท็กผมมาเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมนะไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันใน อี พี หน้านะ